โยโย
สวนยางกูมีตั้งมากมายแต่ว่าทำไมมึงไม่มีราคาซื้อผักซื้อเป็ดซื้อปลาลาบเป็ดลาบหมูลาบหมาแต่ว่าราคามึงแพงเหลือเกินบางคนก็ไม่เข้าใจว่ากูทำไมซื้อราคาเกิน
เย่เย่
ราคาที่มันเพลิดเพลินมันช่างบังเอิญก็คือก้ายาตัวกูจะไปกรีดยางแต่ว่าตัวมึงจะมาขายยายาคนหรือว่ายาหมา ยาผีหรือว่ายาบ้าที่มึงพูดมากูไม่เข้าใจ
เย่
ทางเดินนี่มันของใครทางมึงหรือว่าทางใครทางกูยังอีกยาวไกลตัวกูจะต้องรีบบินไป ตัวมึงขายยาทำไม ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ฟังแล้วกูจะต้องรีบไป ตัวกูจะไปตัดยางตัวมึงระวังจะตกหลุมพรางน้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็น
โย
ราคายางนี่มันจำเป็นสวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็นเมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็นประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็นนายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น
โย ได้
รอยรอยรอย รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้า รอยรอยรอย
หน้าเขากองเลยเขากองเลยเขากองเขากอง
โย
กลัวกล้องกลัวกล้องกลัวกล้อง
เต็มเลยเต็มเต็มเต็ม โย โยโย
ร้อยพี่น้องเอ้ยราคายางตั้ง65
ร้อย
บาท โย
นายกไม่เซ็น
กูเส้นเอง ร้อย
ผมไปเลยผม
วู้ฮู้โยแรปแรปแรป โย โย ตัวกูจะไปตัดยางตัวมึงแล้วมันจะตกหลุมพรางน้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็นราคายางนี่มันจำเป็นสวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็นเมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็นประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็นนายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น รอยรอยรอยเอ้า รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้า รอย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 เอ้า รอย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 เอ้า รอย
เย้
เย่ขอบคุณครับสุดยอด
ครับ ยอดมาก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโย่ฝากกด sub กดแชร์ดอนบินซีทาง YouTube ชาวสวนบินได้ โย่นายกบินได้ โย่
อ่ะเดี๋ยว
รอยรอยรอยเอ้า รอย
โอเค
โอเค
โอ้โห
บูมน้อย
ขอบคุณ
สุด
คะ
ครับ
ยอดครับสุดยอดขอบคุณ
ท่าเต้นนี้เจ้าได้แต่ใด
อ้าว
ขอบคุณ
มา
อัน
ครับผม
เดี๋ยว
แมงทับภู Channel ทาง YouTube แมงกะบี้ฟิล์ม
อัน
อ่า
แมงจีชอน Channel โอ้โหสุดยอด
อ่า
อันเพลงนี้เรา
โอ้โห ทุกคนทุกคน
บูมน้อย
เป็นไงดี
ร้อยเอ็ด
101
ครับจะพูด
บูมน้อยละเอ็ด
ผมแล้วยังไงต่อครับ
เพลงนี้เราจะโดนปรับทัศนคติไหม
ไม่
มันอะไรใครเป็นคนเซ็นนี่
นี่ เจ้าของลิขสิทธิ์มาเองโอ้โหดอน
ว่าไม่
อ๋อ
บินมาจากนครนู่น
อะไรใครเป็นคนเซ็น
ไม่คืออะไรเนาะ
ไม่มีลิขสิทธิ์นี่
ไม่มีลิขสิทธิ์
ผมเปิดโอเปร่า
อ๋อไม่อันนี้เพลงเกี่ยวกับนายกไหม
เกี่ยว กับอะไร
ชาวสวนบินได้
ชาวสวนบินได้นะ
ราคายางต้อง65 บาท
โอ
อ่
้
ให้กำลังใจ
า
ชาวสวน
ใช่
ทั่วประเทศ
ครับผม อันนี้ให้กำลังใจเนาะ
ใช่ไหม รัฐบาลเคยบอกว่าราคายางต้อง65ใช่ไหม
ไม่ ครับ
เนี่ยผมมาทวงให้ด้วยเพลงแล้วแต่ว่าแต่ไม่ได้เกี่ยวการเมืองนะครับผม
โอ้ยังไม่เกี่ยวกับผมเนาะเกี่ยวพี่คนเดียวเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
นิกกี้มา
อันนี้
เกี่ยวกับ
เรา
ร่วมด้วยอีก
เพลงเนาะ
แค่แรปเพื่อความมัน
แล้ว
โอ
สนุกเฮ้ฮา
โอ้โอเค
แมน
เพื่อประชาชนคนไทยแล้วก็เพื่อชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะแรปชาวนาบินได้เอาไหม
อ่า
ชาวนาบินได้โอ้
อันนี้ยังไม่ได้ทำดนตรีลง YouTube นะ
จัดเลยค่ะจัด
อ่า
โอเค
ชาวนา
จัดจัด
แต่มันก็
บินได้
ค่ะจัด
ป่ายางมีแต่ศิลปินนะครับสวัสดีพี่พัฒวัน
หรือว่าเซเลน่าบินได้โอ้ไม่ใช่
โอ้
ชาวนา
เดี๋ยวนะ
ชาวนาครอบหนาเข้าบ้านมันช่างรำคาญลูกหลานก็ไม่มี
โยโย
หลายคนไปชำนำที่เพื่อจะได้มีเหมือนกับไกลๆลูกหลานเขาอยู่แดนไกลเขาไม่ห่วงใยนานๆกลับที
เฮ้ เออโย
โยโย
เออ
ตายายสุขภาพไม่ดีซ้ำเติมเจ้าหนี้ยึดที่เราไป
เออ เอ้
เดินทางมันช่างแสนไกลนายกช่วยได้มาช่วยกูที
โอ้ยเป็นดิซอยบ่ล่ะ
คนจนมันถูกย่ำยีมาช่วยกูทีไอ้พ้นบากรรมเงินทองเป็นของนอกคายชีวิตเหลือไว้กู้กับความดี
อืม
คนไทยได้กินข้าวดี ชาวนาอยู่ได้กินดีรัฐบาลอยู่ได้หลายปีคนไทยก็รู้สึกยินดี รัฐบาลลงมาช่วยกูที
โอเคนะครับ
ชาวนาก็เป็นหนี้เป็นสินทุกคนได้ยินแต่ก็ช่วยไม่ได้
โอ้
หลายคนมันต้องผูกคอตายรัฐบาลมึงมัวทำอะไร
เฮ้ย
ชีวิตกูไม่ได้สนใจไกล
ไม่อย่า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 
ชาวนามึงจะอดอยากตาย นายกช่วยได้มาช่วยกูที
ช่วยผมทีครับทางนี้ครับ
ช่วย ด้วยนะครับ
ครับ
ชาวนาก็ให้ข้าวสารตันละ 15,000 ก็แล้วกัน
ครับ
นะข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของคนไทยส่งไปทั่วโลก
ครับผม
ผมแรปเพื่อสังคมนะไม่ใช่แรปเพื่อด่าหรือว่าโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่สนุกสนานเพื่อความบันเทิงแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมแจม
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับท่าน ครับผมครับ ครับผม
ปาร์ตี้คืนนี้สวนยางข้างบ้านลุงพลสุดยอดโอ้โห
มีอะไร พี่รับผิดชอบคนเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเจ้าของช่องดอนบีซีไม่มีอะไรโอเค
ครับผม โอเคครับ
ขออนุญาตครับผม
ครับผมโอเคครับปิดไลฟ์สดนะครับ
โอเคครับผม เอาปิดไลฟ์สดได้เลยครับผมแรป
โยโย
สวนยางกูมีตั้งมากมายแต่ว่าทำไมมึงไม่มีราคาซื้อผักซื้อเป็ดซื้อปลาลาบเป็ดลาบหมูลาบหมาแต่ว่าราคามันแพงเหลือเกิน บางคนก็ไม่เข้าใจว่ากูทำไมซื้อราคาเกิน
เย้เย้
ราคาที่มันเพลิดเพลินมันช่างบังเอิญก็คือก้ายาตัวกูจะไปกรีดยางแต่ว่าตัวมึงจะมาขายยา ยาคนหรือว่ายาหมา ยาผีหรือว่ายาบ้าที่มึงพูดมากูไม่เข้าใจ
เย้
ทางเดินนี่มันของใคร ทางมึงหรือว่าทางใคร ทางกูยังอีกยาวไกล ตัวกูจะต้องรีบบินไป ตัวมึงขายยาทำไม ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ฟังแล้วกูจะต้องรีบไป ตัวกูจะไปตัดยางตัวมึงระวังจะตกหลุมพรางน้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็น
โย
ราคายางนี่มันจำเป็นสวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็นเมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็นประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็นนายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น
โย ก็ได้
รอยรอยรอย รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้ารอยรอยรอย
หน้าเขากล้องเลยเขากล้องเยอะๆเขากล้องเขากล้อง
โย
กลัวกล้องกลัวกล้องกลัวกล้อง
เต็มเลยเต็มเต็มเต็ม โย โยโย
ร้อยพี่น้องร้อยพี่น้องราคายางตั้ง65
เฮ้ย
บาท โย
นายกไม่เซ็น
กูเซ็นเอง ร้อย วู้ฮู้โยแรปแรปแรป โย โย ตัวกูจะไปตัดยางตัวมึงแล้วมันจะตกหลุมพรางน้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็นราคายางนี่มันจำเป็นสวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็นเมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็นประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็นนายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น รอยรอยรอยเอ้า รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้ารอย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 เอ้ารอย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 เอ้ารอย
เย้
เย่ขอบคุณครับสุด
เย่
ครับ
ยอด
ยอดมาก
ยอด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโย่ฝากกด sub กดแชร์ดอนบินซีทาง YouTube เจ้าสวนบินได้ โย่นายกบินได้ โย่
อ่ะเดี๋ยว
รอยรอยรอยเอ้ารอย
โอเค
โอเค
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณ
อ้าว
อัน
ครับผม
เดี๋ยว
แมงทับภู Channel ทาง YouTube แมงกะบี้ฟิล์ม
อัน
อ่า
แมงจีชอน Channel โอ้โหสุดยอด
อ่า
อันเพลงนี้เรา
โอ้โห ทุกคนทุกคน
บูมน้อย
เป็นไงดี
ร้อยเอ็ด
101
ครับ
บูมน้อยละเอ็ด
ผมแล้วยังไงต่อครับ
เพลงนี้เราจะโดนปรับทัศนคติไหม
ไม่
มันอะไรใครเป็นคนเซ็นนี่
นี่ เจ้าของลิขสิทธิ์มาเองโอ้โหดอน
บ่ไม่อะไรใครเป็น
อ๋อ
บินมาจากนครนู่น
คนเซ็น
ไม่คืออะไรเนาะ
ไม่มีลิขสิทธิ์มี
อ๋อ
ไม่มีลิขสิทธิ์
ผมเปิดโอเปร่า
ไม่อันนี้เพลงเกี่ยวกับนายกไหม
เกี่ยวกับอะไร
ชาวสวนบินได้
ชาวสวนบินได้นะ
ราคายางต้อง65 บาท
โอ
อ้า
้
ว
ให้กำลังใจ ชาวสวน
ใช่
ทั่วประเทศ
ครับผม
อืม
อันนี้ให้กำลังใจเนาะ
ใช่ไหม รัฐบาลเคยบอกว่าราคายางต้อง65ใช่ไหม
ไม่ ครับ
เนี่ยผมมาทวงให้ด้วยเพลงแล้วแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวการเมืองนะครับผม
โอ้ยังไม่เกี่ยวกับผมเนาะเกี่ยวพี่คนเดียวเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
นิกกี้มา
อันนี้
เกี่ยวกับ
เรา
ร่วมด้วยอีก
เพลงเนาะ
แค่แรปเพื่อความมัน
แล้ว
โอ
สนุกเฮ้ฮา
แมนแมนแมน
โอเคครับ
เพื่อประชาชนคนไทยแล้วก็เพื่อชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ครับ ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะแรปชาวนาบินได้เอาไหม
อ่า
ชาวนาบินได้
อันนี้ยังไม่ได้ทำดนตรีลง
โอเคค่ะ
YouTube นะ
จัดเลยค่ะ
อ่า
จัด
โอเค
ชาวนา
จัดจัด
รู้แต่
บินได้
ค่ะจัด
ว่าป่ายางมีแต่ศิลปินนะครับสวัสดีพี่พัฒวันนะครับ
หรือว่าเซเลน่าบินได้โอ้ไม่ใช่
ชาวนา
เดี๋ยวนะ
ชาวนาครอบหนาเข้าบ้านมันช่างรำคาญลูกหลานก็ไม่มี
โยโย
หลายคนไปชำนำที่เพื่อจะได้มีเหมือนกับไกลๆลูกหลานเขาอยู่แดงไกลเขาไม่ห่วงใยนานๆกลับที
เฮ้ เออ
โยโย
เออ
ตายายสุขภาพไม่ดีซ้ำเติมเจ้าหนี้ยึดที่เราไป
เออ เฮ้
เดินทางมันช่างแสนไกลนายกช่วยได้มาช่วยกูที
โอ้ยเป็นดิซอยบ้าล่ะ
คนจนมันถูกย่ำยีมาช่วยกูทีไอ้พ้นบากรรมเงินทองเป็นของนอกคายชีวิตเหลือไว้กู้กับความดีคนไทยได้กินข้าวดี ชาวนาอยู่ได้กินดีรัฐบาลอยู่ได้หลายปีคนไทยก็รู้สึกยินดี รัฐบาลลงมาช่วยกูที
โอเคนะครับ
ชาวนาก็เป็นหนี้เป็นสินทุกคนได้ยินแต่ก็ช่วยไม่ได้
โอ้
หลายคนมันต้องผูกคอตายรัฐบาลมึงมัวทำอะไร
ไปจ้าบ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 ้า
ชีวิตกูไม่ได้สนใจไกล
โอ้ยอย่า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 
ชาวนามึงจะอดอยากตาย นายกช่วยได้มาช่วยกูที
ช่วยผมทีครับนายกครับ
ช่วย ด้วยนะครับ
ครับ
ชาวนาก็ให้ข้าวสารตันละ 15,000 ก็แล้วกัน
ครับ
นะข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของคนไทยส่งไปทั่วโลก
ครับผม
ผมแรปเพื่อสังคมนะไม่ใช่แรปเพื่อด่าหรือว่าโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่สนุกสนานเพื่อความบันเทิงแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมแจม
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับท่านงาน ครับผมครับ ครับผม
ปาร์ตี้คืนนี้สวนยางข้างบ้านลุงพลสุดยอดโอ้โห
มีอะไร พี่รับผิดชอบคนเดียวนะครับ <laughs> ครับผม
ไม่เป็นไรครับผมเจ้าของช่องดอนบีซีไม่มีอะไรโอเค
โอเคครับ
ขออนุญาตครับผมโอเคครับผม
ครับผมโอเคครับปิดไลฟ์สดนะครับ
เอาปิดไลฟ์สดได้เลยครับผมแรป
โยโย
สวนยางกูมีตั้งมากมายแต่ว่าทำไมมึงไม่มีราคาซื้อผักซื้อเป็ดซื้อปลาลาบเป็ดลาบหมูลาบหมาแต่ว่าราคามันแพงเหลือเกินบางคนก็ไม่เข้าใจว่ากูทำไมซื้อราคาเกิน
เย้เย้
ราคาที่มันเพลิดเพลินมันช่างบังเอิญก็คือก้ายาตัวกูจะไปกรีดยางแต่ว่าตัวมึงจะมาขายยายาคนหรือว่ายาหมา ยาผีหรือว่ายาบ้าที่มึงพูดมากูไม่เข้าใจ
เย้
ทางเดินนี่มันของใครทางมึงหรือว่าทางใครทางกูยังอีกยาวไกลตัวกูจะต้องรีบบินไป ตัวมึงขายยาทำไม ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ฟังแล้วกูจะต้องรีบไป ตัวกูจะไปตัดยาง ตัวมึงระวังจะตกหลุมพราง น้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็น
โย
ราคายางนี่มันจำเป็น สวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็น เมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็น ประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็นนายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น
โย ก็ได้
รอยรอยรอย รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้า รอยรอยรอย
หน้าเขากองเลยเขากองเลยเขากองเขากอง
โย
กลัวกล้องกลัวกล้องกลัวกล้อง
เต็มเลยเต็มเต็มเต็ม โย โยโย
ร้อยพี่น้องร้อยพี่น้องราคายางต้อง65
เฮ้ย
บาท โย กูเส้นเอง ร้อย วู้ฮู้โยแรปแรปแรป โย โย ตัวกูจะไปตัดยาง ตัวมึงแล้วมันจะตกหลุมพราง น้ำยางกูจะมีเปอร์เซ็นต์ชีวิตกูจะได้กินข้าวเย็น ราคายางนี่มันจำเป็น สวนยางก็อยู่ได้ร่มเย็น เมืองไทยไม่มีใครลำเค็ญคนใต้ก็เป็นคนใจเย็น ประเทศไทยก็อยู่ได้ร่มเย็น นายกสั่งมากูจะเป็นคนเซ็น รอยรอยรอยเอ้า รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้า รอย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 เอ้า รอยรอยรอย รอยรอยรอยเอ้า รอย
เย้
เย่ขอบคุณครับสุด
เย้
ครับ
ยอด
ยอดเนาะ
ยอด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม โย่ฝากกด sub กดแชร์ดอนบินซีทาง YouTube ชาวสวนบินได้ โย่นายกบินได้ โย่
อ่ะเดี๋ยว
รอยรอยรอยเอ้า รอย
โอเค
โอเค
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ สุดยอดขอบคุณ
ท่าเต้นนี้เจ้าได้แต่ใด
อ้าว
ขอบคุณ
มา
อัน
ครับผม
เดี๋ยว
แมงทับปู Channel ทาง YouTube แมงกะบี้ฟิล์ม
อัน
อ่า
แมงจีชอน Channel โอ้โห
อ่า
สุดยอด
อันเพลงนี้เรา
โอ้โห ทุกคนทุกคน
บูมน้อย
เป็นไงดี
ร้อยเอ็ด
101
ครับจะพูด
บูมน้อยละเอ็ด
ผมแล้วยังไงต่อครับ
เพลงนี้เราจะโดนปรับทัศนคติไหม
ไม่
มันอะไรใครเป็นคนเซ็นเมื่อกี้
นี่ เจ้าของลิขสิทธิ์มาเอง โอ้โหดอน
ว่าไม่อะไรใครเป็น
อ๋อ
บินมาจากนครนู่น
คนเซ็น
ไม่คืออะไรเนาะ
ไม่มีลิขสิทธิ์นี่
อ๋อ
ไม่มีลิขสิทธิ์
ผมเปิดโอเปร่า
ไม่อันนี้เพลงเกี่ยวกับ
เกี่ยว
นายกไหม
กับอะไร
เกี่ยวกับ
ชาวสวนบินได้
ชาวสวนบินได้นะ
ราคายางต้อง65 บาท
โอ
อ่
้
ให้กำลังใจ
า
ชาวสวน
ใช่
ทั่วประเทศ
ครับผม
อืม
อันนี้ให้กำลังใจเนาะ
ใช่ไหม รัฐบาลเคยบอกว่าราคายางต้อง65ใช่ไหม
ไม่ ครับ
เนี่ยผมมาทวงให้ด้วยเพลงแล้วแต่ว่าแต่ไม่ได้เกี่ยวการเมืองนะครับผม
โอ้ยังไม่เกี่ยวกับผมเนาะเกี่ยวพี่คนเดียวเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
นิกกี้มา
อันนี้
เกี่ยวกับ
เรา
ร่วมอีก
เพลง
แค่แรปเพื่อความมัน
แล้ว
โอ้
สนุกเฮฮา
เออแมน
โอเคครับ
เพื่อประชาชนคนไทยแล้วก็เพื่อชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ครับ ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะแรปชาวนาบินได้เอาไหม
อ่า
ชาวนาบินได้
อันนี้ยังไม่ได้ทำดนตรีลง
โอเคค่ะ
YouTube นะ
จัดเลยค่ะ
อ่า
จัด
โอเค
ชาวนา
จัดจัด
รู้แต่
บินได้
ค่ะจัด
ป่ายางมีแต่ศิลปินนะครับสวัสดีพี่พัฒวันนะครับ
หรือว่าเซเลน่าบินได้ โอ้ยไม่ใช่
ชาวนา
เดี๋ยวนะ
ชาวนาครอบหนาเข้าบ้านมันช่างรำคาญลูกหลานก็ไม่มี
โยโย
หลายคนไปชำนำที่เพื่อจะได้มีเหมือนกับไกลๆลูกหลานเขาอยู่แดนไกลเขาไม่ห่วงใยนานๆกลับที
โย โยโย
ตายายสุขภาพไม่ดีซ้ำเติมเจ้าหนี้ยึดที่เราไป เดินทางมันช่างแสนไกลนายกช่วยได้มาช่วยกูที คนจนมันถูกย่ำยีมาช่วยกูทีไอ้พ้นบากรรมเงินทองเป็นของนอกคายชีวิตเหลือไว้กู้กับความดีคนไทยได้กินข้าวดี ชาวนาอยู่ได้กินดีรัฐบาลอยู่ได้หลายปีคนไทยก็รู้สึกยินดี รัฐบาลลงมาช่วยกูที
โอเคนะครับ
ชาวนาก็เป็นหนี้เป็นสินทุกคนได้ยินแต่ก็ช่วยไม่ได้
โอ้
หลายคนมันต้องผูกคอตายรัฐบาลมึงมัวทำอะไร
เฮ้ย
ชีวิตกูไม่ได้สนใจไกล
อย่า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 
ชาวนามึงจะอดอยากตาย นายกช่วยได้มาช่วยกูที
ช่วยผมทีครับนายกครับ
ช่วย ด้วยนะครับ
ครับ
ชาวนาก็ให้ข้าวสารตันละ 15,000 ก็แล้วกัน
ครับ
นะข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของคนไทยส่งไปทั่วโลก
ครับผม
ผมแรปเพื่อสังคมนะไม่ใช่แรปเพื่อด่าหรือว่าโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่สนุกสนานเพื่อความบันเทิงแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมแจม
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับท่านประธาน ครับผมครับ ครับผม
ปาร์ตี้คืนนี้สวนยางข้างบ้านลุงพลสุดยอดโอ้โห
มีอะไร พี่รับผิดชอบคนเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเจ้าของช่องดอนบีซีไม่มีอะไรโอเค
ครับผม โอเคครับ
ขออนุญาตครับผมโอเคครับผม
ครับผมโอเคครับปิดไลฟ์สดนะครับ
เอาปิดไลฟ์สดได้เลยครับผมแรป โรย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 อ้าวโรย
เย่โอเคครับ
โรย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 อ้าวโรย
เย่โอเคครับ